สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น Quick Review นะครับวันนี้ผมก็ไปซื้อเข็มขัดเปล่านะครับก็เป็นคอนเทนต์ที่เพื่อนๆเนี่ยเคยถามมานานมากแล้วนะครับก็ไปได้เข็มขัดมาจากร้านที่ชื่อว่า La Franche นะครับจะมี 2 สาขาด้วยกันนะครับวันนี้ผมไปได้มาจากสาขาที่ Terminal 21 นะครับชั้น 2 โซน Street หมายเลข 6 นะครับก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่เก่าแก่มากเขาจะมีอีกสาขาหนึ่งสาขา original เขาก็คืออยู่ที่อัมรินทร์พลาซ่าเป็นแบรนด์ที่ผมเนี่ยใช้เข็มขัดของเขาเนี่ยมาแบบเป็น 20 ปีแล้วนะครับตั้งแต่สมัยตัวเองเนี่ยเป็นเด็กๆนะครับเขาก็จะมีความพิเศษก็คือว่าถ้าเพื่อนๆมีเข็มขัดอยู่แล้ว เช่น ผมมีเข็มขัดของมองบลองนะครับหรือเพื่อนๆจะเป็นแบรนด์อื่นก็ได้จะเป็น Hermes หรือเวตตองนะครับเป็น Dunhill เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนเฉพาะตัวสายหนังอย่างเดียวนะครับเขาก็มีจำหน่ายโดยเฉพาะเลยนะครับ มีหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดนะครับ แล้วก็สามารถจะสั่งตัดได้นะครับ จะเป็นหนังวัวทั่วไปนะครับ หรือว่าจะเป็นหนังแบบ exotic ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ จาก La Franche นะครับ คราวนี้ผมเนี่ยมีเป็นสีดำแบบนี้นะครับ อันนี้คือซื้อมากับมองบลองซึ่งเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูรีวิวเนี่ยให้โพสต์ไม่ใช่โพสต์ให้ค้นหาคำว่า MARTINPHU นะครับ แล้วก็เว้นวรรคมองบลอง หรือว่าเข็มขัดมองบลองก็จะขึ้นมานะครับในช่องค้นหาของ YouTube คราวนี้ผมเองผมมีรองเท้าคู่นี้ที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับของจูเลียต้าเห็นไหมฮะ สีของเขาเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเหมือนน้ำตาลเข้มๆนะครับน้ำตาลช็อกโกแลตผมเองผมก็อยากจะได้เข็มขัดที่สีเนี่ยเข้ากับรองเท้าซึ่งหาไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เป็นหนังแบบหนัง grain ด้วยนะครับแน่นอนว่าของมองบลองเนี่ยเขาก็จะเป็นไม่หนังเรียบหรือว่าเป็นหนังที่เป็นแบบทรีทเมนต์มาเป็นแบบนี้นะครับคราวนี้ก็ไปเจอของ La Franche นะครับเพื่อนๆมาลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ราคาอยู่ที่เส้นละ 810 บาทนะครับ ราคาดีมากนะครับ เป็นหนังแท้นะครับ แล้วก็มีหลากหลายขนาด มีหลากหลาย material ให้เลือกมากนะครับ ถ้าจ่ายเป็นเงินสดเนี่ยรู้สึกเขาจะมีส่วนลดให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ผมเทียบให้เพื่อนๆดู นี่ คือพยายามจะเลือกสีที่แบบใกล้เคียงที่สุดเท่าที่จะหาได้นะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ สีเป็นแบบน้ำตาลช็อกโกแลตแบบใกล้เคียงกันมากนะครับ ในราคา 800 กว่าบาท คุ้มค่าสุดๆนะครับ งั้นแปลว่าเวลาที่ผมจะใส่ match กับรองเท้าคู่นี้ผมก็แค่เปลี่ยนเป็นเข็มขัดเส้นนี้แทนนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับง่ายมากนะครับ นี่เขาก็จะมี loop แบบนี้มาให้นะครับ ทั้งเล็กและใหญ่นะครับ นี่ คือมองบลองเนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีไซส์ของเข็มขัดที่ค่อนข้างมาตรฐานนะครับ แค่ปลดล็อกเขาตรงนี้นะครับ ใส่เข็มขัดเข้าไปในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็กดล็อกแบบนี้คือง่ายมากนะครับ เนี่ยง่ายปุ๊บจบนะครับ ซึ่งที่ร้านเนี่ยเขาจะมีบริการตัดขนาดเข็มขัดเนี่ยให้เท่ากับเส้นที่เรามีของเดิมนะครับ แล้วก็จะมีบริการเจาะรูด้วยนะครับ อันนี้คือเขาเจาะใหม่ทุกครั้งนะครับ ผมก็ให้เอาทุกอย่างเท่ากับเส้นเก่าเลย แล้วพอเจาะรูเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมียาแนวเนี่ยทาให้เลยนะครับทางด้านใน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มืออาชีพมากนะครับคุณภาพงานของเขาก็คือดีมาก เพราะผมเนี่ยใช้มาตั้งแต่ตัวเองเนี่ยเป็นเด็กๆนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเรียกว่ามีทุกสีเลยนะครับ นี่ ก็คือโอเคมาก อันนี้ให้ดูทางด้านหลังก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีปั๊มตาเรียกว่า La Franche แบบนี้นะครับ เป็น genuine leather นะครับ ก็คือเป็นหนังแท้นะครับ นี่ ก็ตอบโจทย์มากนะครับ ใครที่มีเข็มขัดแบรนด์เนมอยู่แล้วนะครับ แล้วอยากจะเปลี่ยนสายเนี่ยให้เข้ากับรองเท้า ผมคิดว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีมากนะครับ แล้วก็ราคาก็ย่อมเยาของดีมีคุณภาพนะครับ หรือใครอยากจะซื้อเป็นเข็มขัดที่เป็น buckle ของทางร้านเนี่ยเขาก็มีเช่นเดียวกัน รวมถึงเป็นแบรนด์ที่เขารับผลิต buckle นะครับในแบบฉบับของเพื่อนๆเองเลย ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะไปดูใน Instagram ของเขาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ insert ภาพต่างๆเนี่ยเอาไว้ให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ คราวนี้เวลาที่เราจะเก็บเข็มขัดนะครับ มี 2 แบบ แบบแรกนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยม้วนในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วจะเก็บเอาไว้ในกล่อง พยายามม้วนให้เขาเนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่แบบนี้นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการรักษาคุณภาพของเข็มขัดได้ แต่จริงๆ วิธีการเก็บเข็มขัดที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อนๆจะต้องมีที่แขวนอยู่ในตู้เสื้อผ้านะครับ ก็คือให้แขวนแบบแนวยาวแบบนี้ฮะ เป็นที่แขวนเหมือนตามร้านเขาอะครับ เพื่อให้เข็มขัดเนี่ยทิ้งตัวลงมานะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการถนอมแล้วก็รักษาความยืดหยุ่นของเข็มขัดนะครับ แต่ต้องบอกว่าเข็มขัดเนี่ยพอเราใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยเขาจะมีความยืดมีความย้วย อันนี้เป็นเรื่องปกติของเข็มขัดนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยซื้อมาใช้งานนะครับนี่อันนี้ก็จะมีความยืดมีความย้วยไปตามการใช้งาน แต่ผมบอกได้เลยว่าใช้คุ้มมากนะครับ เส้นนี้เป็นของมองบลองนะครับ ราคาแบบไม่เกินหมื่นนะครับ แล้วก็เป็นเส้นหนึ่งที่ผมใช้เยอะที่สุดนะครับ จริงๆผมมีเข็มขัดอยู่ไม่เยอะนะครับ ตอนนี้มี Hermes 1 เส้นนะครับ เป็นลายกิโยเช่นะครับ มี Ferragamo 1 เส้นนะครับ มี Polo Ralph Lauren นะครับ แล้วก็มีมองบลอง ส่วนมองบลองเนี่ยคือใส่บ่อยที่สุดเพราะว่าเขาแบบดีไซน์เรียบๆนะครับ เป็นทรงเกือกม้า แล้วก็มีโลโก้ดาว 6 แฉก ซึ่งผมคิดว่าเพียงพอแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าผมอยากจะเปลี่ยนเป็นเข็มขัดสีอื่นนะครับ ก็ง่ายๆมากเลย ก็ไปซื้อที่ La Franche นะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้เพราะว่าเป็นไซส์ที่ค่อนข้างมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเองได้ง่ายนะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์คอนเทนต์นี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ จริงๆผมว่าด้วยความที่ตอนนี้ผมว่าเศรษฐกิจเนี่ยก็ซบเซาเนาะ ผมเห็นร้านใน Terminal 21 นะครับ ก็เงียบมากๆทุกร้านเลยนะครับ แบบไม่ค่อยมีคนไปอุดหนุนนะผมก็อยากจะมาช่วยทำรีวิวโปรโมทให้นะครับ เผื่อว่าใครที่กำลังสนใจต้องการนะครับ อยากจะเปลี่ยนเข็มขัดเส้นใหม่นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเสียสตังค์ซื้อแบบเส้นหนึ่งแบบ 7-8 พันหรือเส้นละเป็นหมื่นเนี่ย เพื่อนๆก็ไปซื้อแค่เฉพาะหนังนะครับ ราคาประมาณ 800 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นอะไรที่ใช้งานได้ดีแล้วก็คุ้มค่า อยากจะมีกี่สีไว้ในคอลเลกชันก็สามารถที่จะไปซื้อได้เลยที่ La Franche นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ติดตามในช่อง MARTINPHU นะครับ ช่วงนี้ก็มีอะไรดีๆ ก็อยากจะแวะมาแชร์มาแบ่งปันกันนะครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพนะครับ แล้วก็ขอให้ผ่านช่วง โควิดไปได้ด้วยกันนะครับ ยังไงผมเชื่อว่าเศรษฐกิจเนี่ยต้องกลับมาฟื้นฟูอย่างแน่นอนนะครับ ผมเตรียมพร้อมทุกอย่างสำหรับการกลับไปทำงาน ในการกลับไปหาตังค์อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็รอบนี้เนี่ยจะทำงานให้เต็มที่ แล้วก็จะเก็บเงินให้เต็มที่เลยนะครับ ให้สมกับที่ตัวเองเนี่ยต้องถูกล็อกดาวน์อยู่ที่ห้องมาเป็นเวลานานนะครับ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ